ได้จักรยานงามแท้เนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้นะคะพี่เมลีกับพี่สเลเตนะคะ
พูดบอก
ซื้อจักรยานให้น้องขวัญ
ดีใจดีใจ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอดี
อันนี้คือป้าเบาะเอาขึ้นได้เบาะข้อก็เอาขึ้นได้
ปั๊บ
แล้วก็มีแสมนะคะ หยุดแสมแพม มอบทุนการศึกษาเนาะ
เออ
ผ่านลุงวางนะคะ ลุงวางมอบเลย
มอบเลยไหม
2,000นะครับ
2,000 บาทค่ะ ของอันนี้ของแสมนะคะ
อันนี้ของแซม
หยุดแสมแพม
อันนี้ของแซมแพมนะคะมอบให้น้อง2,000 บาท
ให้ป้าทบเป็นคนดูแลไว้นะคะ
แน่ได้แล้วนะ
จะไปมอบไปจับให้ไปมอบจะไปมอบจะไปมอบไปมอบไปมอบเงินจอยจับให้
เออ นั่นแหละ นี่นะคะ ผ่านลุงบางนะคะ กราบขอบพระคุณทั้งพี่เมลี แล้วก็พี่สเลเต แล้วก็แสมนะคะ หยุดแสมแพรม ขอให้บุญกุศล
โอ้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครั้งนี้นะคะส่งผลให้ทุกคน
อันนี้มอบน้ำได้
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ค่า
ก่อนหน้านั้นก็มีของ
ดีใจดีใจ
แอดโรดนะคะ ของโรดของแสมแล้วของพี่ปีใหม่ แล้วก็ของพี่เอเวียเนาะ
ได้แล้ว
แกะของพี่เอเวียด้วย
พี่เอเวียนะคะ มอบไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วก็มีผ้าห่ม ของพี่เมลีกับ
LA อย่างดี
พี่สเลเต
งามแต่
นะคะ ล่าสุดวันนี้ก็คือจักรยาน
โอ้ดีใจ
มอบให้แม่นี่
ขอบคุณค่ะ
เอาเอ็ม ขอบคุณค่ะ
นี่ผู้ใหญ่นะคะ
ขอบคุณแม่
ขอบคุณเด้อขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
สำหรับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
นี่ผู้ใหญ่นะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ วันนี้
ขอบคุณเด้อ
ค่ะ ที่เมตตาน้องขวัญเนาะ
ดีใจ
สู้ๆกับชีวิตลูก
ป้าเพิ่นละให้แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ดีใจเลย
โอ้ยดีใจได้จักรยานใหม่
จักรยานน้องจะได้ไม่ต้องเดินเหนื่อยเวลากลับบ้าน
ไปอ้อไปเฮิรนก็ไม่ต้องย้างนะ
เวลาไปบ้านด้วยแล้วก็เข้ามาบ้านมันไกลนะคะ
ขี่จักรยาน นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พอดีมีงานขาวดำข้างๆนะคะ ขอให้พี่เมลีนะคะ พี่สเลเตแล้วก็แสมนะคะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงก็มีแต่ความสุขความเจริญ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ มีมอบละ
เอาสิบ่ดิ เคยอยู่บ่ดิ หาเงินใส่ตีไปก่อน
นี่นะ เนี่ยผู้ช่วยจะรีวิวการใช้
ให้น้องขี่ กลับเอง
นอน
อ่ะเบาะก็ถ้าต่ำโพดก็เอาหื้นหมุนหื้น
ลูกแอม
มีแหวน
ลูกแอมอยู่เราน่ะ
เยอะ
คักแต่
ไม่แกะกล่องนี่แกะกระดาษเลยนี่
น่ารัก
บ้า
ของ LA นะคะ LA Bicycle
ห่ออย่างดี
โอ้ยคักเลย รู้จักนะเด้อบัดนี้นะเด้อ
มากปะ ขยันเด้อบัดนี้เด้อ
รับรู้เรียนได้ยังไง
ช่วยป้าท็อป
นอก
ลาอยู่อ่ะ งาน
ตีนะเฮ้ยอยู่เจ้าบ้าน โอ้ยทำนั้นไม่เจ็บตีเจ็บ ไม่เจ็บมันไม่ได้เฮ้ย
ไปตีเลยมันบ่มีนะ
ขอบพระคุณพี่เมลีนะคะ พี่สเลเตแล้วก็ แอดหยุดแสมแพรมอีกครั้งนะคะ มอบเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปช่วยงานต่อก่อน
ขาดแต่
ขอบคุณ
อุปกรณ์การเรียน
แล้วก็ สาธุบุญอะไร นี่นะสักขีพยานหลายค่ะ
นักเลง
สวัสดีค่ะอาท็อปพูดอะไรสักหน่อยสิ
ฮะ
ท็อปจะร้องไห้แล้ว ขอบคุณ
ขอบคุณนะขอบคุณค่ะที่อันช่วยเหลือเด้อไม่เคยว่าวเด้อ
เว้าไม่เก่งค่ะพี่น้อง ชาวบ้านจะพูดไม่เก่ง <laughs> ป้าจะร้องไห้แล้ว
อันนั้นมันก็
ขอบพระคุณมากมายนะคะ
มากนะ
สวัสดีค่ะ
นะ